ให้กับพี่ปวีณาเสื้อแดงโตเกียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้พี่จีรานันท์
ดิฉันเป็นคนจังหวัดเชียงรายนะคะ พูดภาษาภาคกลางไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ว่า ก้าวมาเป็นแดงนี่ ได้เมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ <coughs> จากการที่โดนสีเหลืองกระทำ คือว่า ปิดสนามบินนะคะ คือทำธุรกิจ จากร้านอาหารนะคะ คือโดนกระทำค่ะ ต่อวีซ่า กุ๊กนะคะ ทำ วีซ่ากุ๊กขึ้นมา เดินทางไปไปกลับกลับประมาณ7 เดือนค่ะ ได้กุ๊กฝีมือดีมาประมาณ7 คน แล้วทีนี้ก็เริ่ม ทำสัญญา เช่าตึกเปิดร้านอาหาร หมดไปประมาณ 1,700 ใบ ยื่นวีซ่าปุ๊บ วีซ่าทางนี้ออกไปพำนับออกมาแล้ว กลับลงไปรับ กุ๊กที่เมืองไทย ยื่นได้วันเดียว พอวันรุ่งขึ้น สีเหลืองปิดสนามบิน ก็ถูกกระทำ พูดไม่ออก สีแดง คือคนยากจน เป็นผู้บริสุทธิ์ ดิฉันถูกกระทำ ดิฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่มีสีเหลืองคนไหน เข้ามาขอโทษสักคำ รักคนไทยทุกคนค่ะ แต่ว่า ยอมรับ ยกเว้นอภิสิทธิ์นะคะ